ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Pico บี เอฟ Channel นะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่ค่อยลงคลิปเพราะว่าผมโปรแกรมอัดผมเนี่ยมันอยู่ดีมันบั๊กครับผมบั๊กมากครับ มันบั๊กสุดๆอะทิ้งผมจะทำการอัดคลิปนี้แบบหลายรอบมากเลยดูดิ อัดคลิปนี้แบบหลายรอบสุดๆแบบหนักสุดๆจนจิกแทบจะหมดดูดิ เจ็ดดูดิจะแปดพันกว่าจิกแล้วอะดูดิ เนี่ยคือแบบ ผมจริงผมเนี่ยจะไปอัด Roblox เหมือนกันนะ แต่ว่า <laughs> ผม จะอัด Roblox ก็จริงนะ แต่ว่าคลิปต่อไปว่าต้องอัด Roblox นะ ก็คือ มันอย่างนี้เว้ยนี่คือมันมันอะไรวะ มันเอ้ยมันอะไรวะ โปรแกรมอัดผมเนี่ยมัน มันมีปัญหา มีปัญหาครับ ใช่โปรแกรมอัดผมมีปัญหามากไอ้หืม สุดยอดจริงๆครับ จะไม่เชื่อ สุดยอดจริงๆสุดยอดมากครับ แม่งโปรแกรมอัดมีปัญหา ด้วย มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ ถ้าใครใช้โปรแกรมอัดแบบผมแล้วเป็นแบบผมเนี่ย ผมว่านะ มันต้องไปหาวิธีใน YouTube แบบเนี้ยครับ เนี่ย แอปอันเนี้ย ลงไปหาดูนะครับ แล้วใครยังไม่มีก็ไปหาแอปอันนี้ได้นะ แอปอะไรวะ ในหาใน Play Store ได้ว่าจะพิมพ์ว่า YouTube อะไรก็ได้นะ ก็ใครรู้วิธีแก้ก็ช่วยคอมเมนต์นี่ครับมันเป็นแบบเนี้ย ดูดิมันเขียนว่าวิดีโอเสียหาย ก็ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครรู้วิธีแก้เนี่ยก็ มาคอมเมนต์ได้นะครับผมง่วงแล้วอะ